สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป .หนึ่ง นะคะ วันนี้เราจะมาทบทวนเกี่ยวกับเรื่องการใช้ปฏิทินอีกครั้งหนึ่งนะคะ เราจะมาทบทวนในเรื่องเดือนนะคะ เดือนที่ลงท้ายด้วยคมนะคะ จะมี สามสิบเอ็ด วันนะคะ ได้แก่เดือนมกราคม เดือนมีนาคม เดือนพฤษภาคม เดือนกรกฎาคม เดือนสิงหาคม เดือนตุลาคม และเดือนธันวาคมค่ะ ต่อไปนะคะ เดือนที่ลงท้ายด้วยยนจะมี สามสิบ วันนะคะ ได้แก่เดือนเมษายน มิถุนายน กันยายน พฤศจิกายนค่ะ และเดือนที่ไม่เหมือนเพื่อนเลยก็คือเดือนกุมภาพันธ์นะคะ จะมี ยี่สิบแปด วันหรือ ยี่สิบเก้า วันค่ะ ปฏิทินนอกจากจะคอยบอกวัน เดือน ปี และพศแล้วนะคะ ปฏิทินยังคอยช่วยเตือนความจำให้กับเราด้วยค่ะ คุณครูจะให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดทบทวนเรื่องการใช้ปฏิทินอีกครั้งหนึ่งนะคะ อันนี้คือใบงานที่นักเรียนจะต้องทำให้คุณครูนะคะ คุณครูได้แนบไปให้แล้วนะคะ แล้วก็อย่าลืมทำมาส่งคุณครูนะคะ เด็กๆ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ